เจ้าว่าหนูกินหรูอยู่แพงไหม
Do you think I live or eat luxuriously?
กินหรู อาหารที่หนูกินส่วนมากมาจากของเค้าลดราคาจ้า
Most of the food I consume is discounted.
ค่าใช้จ่าย1อาทิตย์ประมาณไม่เกิน200 ดอลลาร์ออสเตรเลีย
My weekly expenses are approximately no more than 200 Australian dollars,
เปรียบเทียบคล้ายๆกับหนูไปบิ๊กซี โลตัส หรือเซเว่นที่เมืองไทย หนูไปช้อปปิ้งซื้อของเวลาตอนเค้าติดป้ายลดราคาแล้วประมาณนั้น
which is comparable to what I'd spend shopping at Big C, Lotus, or 7-Eleven in Thailand. I usually shop when items are on sale or discounted. That's the extent of it.
อยู่แพง ที่พักหนูมีของอำนวยความสะดวกทุกอย่างมาจากพ่อแม่แฟนซื้อใส่บ้าน เพราะบ้านเป็นเหมือนบ้านเอาไว้รับแขก เราแค่โชคดีได้มาอยู่
As for living expensively, my current residence offers all conveniences, most of which were provided by my partner's parents for the house. It feels like living in a guest house. We're fortunate to stay here,
แต่ในความโชคดีของเราก็ต้องเสียค่าเช่าต่อเดือนด้วย ถามว่าแพงไหม ถ้าเปรียบเทียบกับที่พักที่เมืองไทย อยู่นี่แพงกว่า แต่สิ่งที่เราได้กลับไปคือเยอะมาก
but even in this good fortune, we must pay weekly rent. Is it costly? Compared to our place in Thailand, it is more expensive here, but the benefits we receive in return are substantially greater.
ยังมีวิดีโอเกี่ยวกับออสเตรเลียอีกเยอะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ